ไหนให้ซ่อมตรงไหน
อยู่กับฟอยฟิฟินะครับ วันนี้จะให้ฟอยฟิฟิ ซ่อมประตูนะครับ เดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับว่าทำไมถึงจะต้องซ่อม จริงๆเรียกได้ว่าเป็นการ modify อ่ะเดี๋ยว ที่รักถือแล้วก็ถ่าย อันนี้วางดินเลยก็ได้ โอเค วางพื้นไปเลยก็ได้ไม่ได้เตรียมผ้ามา อืม นี่ก็ ลองลองถ่ายนะ ถ่ายไปเลย อืม เห็นไหม โอเค เพราะว่าตรงนี้มันจะขยับขยับอย่างเงี้ยแล้วมันจะงองแงงงแงงเงี้ย จะให้ที่รัก ขันไม่ให้ตรงนี้มันคลายเพราะอันนี้มันจะคลายเอาใช่ไหม ถ้านี่มันคลายอ่ะ วันๆเข้ามันคลายมันคลายมันคลายหลุดนี่วันๆเข้าคลายคลายคลายหลุด คลายคลายคลายหลุด ประตูล้มดัก แต่ว่าถ้าเราขันไปจนแน่นเงี้ย มันก็จะไปบีบกับเหล็กข้างใน เลยทำให้ล้อไม่หมุนเลย ไม่รู้ว่าต้อง มัน ซื้อประตู ผิดหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้หรือว่าเราทำไม่เป็นไม่รู้ หรือว่าที่จริงแล้วอ่ะอาจจะต้องเอาแหวนรองเนี่ย ใส่เข้าไปข้างในตัวนี้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ จะให้ฟอยฟิฟิเนี่ย เอาน็อตตัวเนี้ย ขันชนกันเลยจุ๊บมันก็จะชนกันเลย ตรงกลางเป็นสปริง ก็จะดันกันไว้คราวนี้มันจะไม่หลุดละ เห็นไหม
อ่ะ
เป็นว่า ฟอยฟิฟิก็ เอา โอเค
จะได้เปล่า
อืมอืมฟอยฟิฟิเอานี่ใส่ก่อน
เนี่ย
อืมเอาแหวนสปริงใส่เลย
เอาอะไรกัน
ใส่รูข้างบนก่อนก็ได้
นี่นะ
อืม
เอาสปริงมันไปทางไหน
ทางไหนก็ได้
ใส่ด้านไหน
จากนั้น ด้านไหนก็ได้
เหมือนกันนะ
ใช่ ขันเข้าไปเลย
หมุนไปทางไหน
มันไปทางขวา ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็
แล้วก็ทำไปอีกตามกันปะ
ทำหมดใช่ ใช่แล้ว
นี่มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม ที่มันดังๆนี่ แก้ไม่ได้ มันใหญ่ ผมมิวไปเอาที่รองมาอีก ลากเข้าไป เนี่ยครับ ลำดับต่อไปนะอันนี้คันนี้เช็คงาน โอเคลำดับต่อไปจะใช้ ประแจ
นี่
อืมประแจเบอร์สิบเจ็ดอันนี้แหละ แล้วก็ ให้จะขันตัวข้างใน เออเป็นเหลี่ยมเลย ขันตัวข้างในไปทางขวาเออ ได้ไหม ขันมาพอพอแน่นนี่ก็พอ แน่นเลย
เนี่ยเริ่มแน่นแล้ว
เราเอามือหมุนหมุนเนาะ หมุนตัวข้างในนะ ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไปได้เดี๋ยวเขาลองขยับ ถ้าอย่างนี้นี่มันติด
ต้องเอาหน่อยเลย
ใช่
อืม
เอ๊ะทางนี้โอเคละ เห็นไหมโอเคละ
นี่มันก็หมุนไปด้วยดีเนี่ย
เออมันหมุนไปด้วยแต่ว่า แต่ว่าเราต้องใช้คันตัวนี้อัดเข้าไป
เอาไหมเอา
เอามือเอามือลูบไปเลยเออ นั่นแหละ อัดเลย
อืม
เขาลองหมุนนะ นี่เห็นไหม คราวนี้มันไม่หมุนละ หรือมันอาจจะหมุนแต่ว่ามันจะไม่
ไม่หมุนเลย
ไม่หมุนละไม่ขยับละคราวนี้ นี่ขันไปแน่นนี่นะ
พอดีไม่แน่นเกิน
มันแน่นอีกหน่อยก็ได้นี่ อืม อืม ตัวข้างบนนี่ ข้างบนนี่ขันแน่นยังไง เราจะเอาตัวในก่อน ขันแน่นสุดมันจะเป็นยังไง แน่นไหม
อืม
มันไปได้อีกไหม
ได้อีก
ไปอีกก็ไปเลยนะไปก่อน
แต่ว่ามันมันจะหวานเลย
นี่กระบาลนะ คันเลย
อันไหนเนี่ยอ๋อนอก
ข้างตรงกลางอันไหน
นะ
เอออันไหนนั่นเออ หมอตึงมือเนี่ยตึงอย่าง
ยังไม่ตึง ใกล้ตึงละ อืม
อืม อืม
ไม่ได้เหรอ
ถอยหน่อย
ไม่จะหมุนอ่ะ
มันดีหรือเปล่าไม่รัก
เฟยว่ามันอยู่ที่ดินนี่
เหรอ
มันฟรีเพราะดินนี่
เหรอ
อืม ปกติไอ้รางอย่างเงี้ยมันจะต้องนูนขึ้นมาใช่ไหม
อืม ลองคลายนี่หน่อย
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อืม
มันอยู่ที่ดินนี่เลยรักเนาะ อืมมันได้ละ นี่แหละ
อันนี้นะ
อืม เอามือหมุนหมุนเข้าไปก็ได้ อืม เออนั่นแหละมอกมือหมุนหมุนสุดมือก็พอละ สุดมือได้ไหม
อืม
ละ ลองหมุน โอเคมันก็อันคันนี้แน่นเลย อืม เอาละต่อไป ตัวต่อไปก็ ที่แรกเอาครีมบีบบีบ เออเอา เอาครีมเอาประแจใส่ยัดยัดตัวข้างในไว้ เออ แล้วครีมบีบตัวข้างนอก อืม
แล้วก็บิดเหรอ
อืมแล้วก็เราจะบิดตัวนี้ไปโน่น ตัวนี้ที่แรกบีบบีบเออเออนั่นแหละ เออไม่ใช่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  อันนี้ก็ถอยกันถอยไปที่เดิม เอาครีมเอาครีมบีบตัวข้างในแล้วขันตัวข้างนอกได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าถ้าไม่ได้ก็ เอาเอาเอาตัวนี้ใส่ไว้ข้างในเหมือนเดิม อืม ได้ไหมเออไม่ได้ถอยก็เอาเอาอีกด้าน ใส่ตัวข้างในเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เราจะไม่ให้ขยับละ
อืม
แล้วเออเนี่ยแล้วตัวนี้ขัน มือบีบขัน หรือเอาทางไหนก็ได้ นี่จับนี้จับข้างๆแบบนี้จับนี้ นี่ก็ได้ ขัดข้าง นี่ครับให้ก่อนให้ก่อน เข้าไปสุดเลยก็ได้ครับเข้าไปสุดเออเอองั้นแหละบีบเลยเอาให้มันเป็นรอยไปเลย
อืม อ่ะ
นี่ นี่ เนี่ยคันไป
มันติดกัน
อ๋อถ้าถ้ามันสุดแล้วก็โอเค
อืมมันติดกันนี่
นี่ คันดันเข้าหากัน ขอดูข้างนี้มันจะขยับไหม ข้างนี้มันขยับ
มันอยู่ที่ดิน
เนาะ
ดินมันเข้าไปด้วยแหละ ไปดูคลิปเขาก่อน
สอนบอกให้เอาอัดไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันใส่ผิดหรือว่าไงไม่รู้ อาจจะเอาแหวนใส่ข้างใน
เหมือนสปริงนี่
เออเอออาจจะเพราะว่าตรงกลางมัน มันน่าจะเป็นบ้องไว้อะ เขาไม่ได้ใส่แหวนรองแล้วขันแน่นก็ไม่ได้ไง แค่นี้
ขอดูหน้าหน่อย เป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวล้มเหลวนะครับ สันนิษฐานว่ามันอาจจะต้องต้องแกะออกมาหมดเลยนะครับ เพื่อใส่ลูกประตูใหม่ แล้วน่าจะเอาต้องเอาแหวนรองข้างใน เพราะว่ามันจะได้ขันเข้าไปแน่นๆได้ จะได้ขันเข้าไปแน่นๆแล้วก็ให้มันไม่ล็อกอะ แต่นี่เราขันเข้าไปแน่นแล้วมันดันล็อก แต่นี่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่ขยับแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวได้ได้ผลเหมือนกันนะ
ดูรางนี่ ใครใครว่ามันเกี่ยวกับราง
โอ้
ช่วยบอกด้วย
ใช่
เพราะว่ารางมีแต่ดินอย่างเงี้ย มันเป็นดินอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือมันขันขันแน่นไม่ได้อะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะ มันไม่ขยับแล้วตอนเนี้ย มันหมุนไปตามก็ไม่เป็นไรแต่มันมันไม่หลุดออกอะ หลุดออกนิดนึง ไม่หลุดออกหมุนไปก่อนละ เราขยับได้
อันสุดท้ายโคตรหมุนเลย
อืม มันก็อันหน้านี้ดีละเป็นว่าสำเร็จอยู่ที่รัก ได้อยู่ถ้าเราจะทำ
ที่เสียงดังจังเลยอะ ดึกแล้วนะ อ่ะ สรุปว่า
ได้ ได้
โอเค
ได้แต่ว่าไม่ทำ
ดึกแล้ว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อ
อืม นี่โอเคนี่เห็นไหม ให้มันไปติดเนาะที่เรา ให้มันไปติดนะ ขันตัวข้างในไปติด เอาตัวเอาตัวข้างในก่อนก็ได้ ขันขันตัวข้างในก่อนก็ได้ อืมพอละพอละพอละ ได้ไหม ได้ ประมาณนี้แหละ ขันล็อกกันเลย
นี่เหรอ
ใช่ อันนี้มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องต้องขันอันนี้ค้างไว้ข้างในค้างไว้ ข้างนอกหมุน
อันนี้ตรงๆ
อืมโอเค ใช่ใช่ใช่ เห็นไหม เออเนี่ยแน่นแล้วดูเห็นไหมมันแบบนี้ก็ไม่หลุดออกมาได้ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว ขันขันตัวข้างในเข้าไปหน่อยดิ ขันตัวข้างในเลยเออ อ่ะพอละ ขันเข้าไปหน่อยข้างในนะ พอละ ตอนนี้ อันนี้ตัวข้างในมัน หมุนตัวข้างนอกเลย มันแน่นอยู่นะ หมุนเข้าไปเลย อ๋อมันไม่ต้องล็อกก็ได้นี่หว่า โอ้ไม่ได้ ใครใครตัวข้างในก่อน ใครตัวข้างในเออ โอเค ใครนะ ใครใครตัวข้างใน โอเค ได้ละได้ละ ได้ละได้ละ โอเคละ พอแล้ว โอเคหน่อยแล้วเนาะ
เหลืออีกฝั่งหนึ่งเหรอ
อืม ฮึฝั่งเรือฝั่งนู้น
อ๋อแต่ข้างนู้นไม่มีใช่ไหม
นี่ ลองดูว่ามันได้เรื่องไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับ